ที่มันเอกยุทธ์แจกได้ก็เพราะว่ามันโควิด1 i d 1 9ประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตชัดดาวน์ประเทศเกิดโรคระบาดท,ทั้งประเทศแน่นอนนะเขาหยุดจะแจกเขาจะเดินหน้าต่อไปก็เอาให้สุดและผมเรียนย้ำหยุดที่เดิม สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทืศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนินส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเงินดิจิทัลนะครับตกลงมันเป็นยังไงมันมีการแปลงชฉมอย่างไรที่น่าสนใจสรุปแล้วดิจิทอลเวลตยังเป็นนโยบายเรือธงของพรรคเพื่อไทยอยู่หรือไม่และมีข่าวว่าท่านทักษิณสั่งให้ล้มโครงการนี้ oh. เป็นจริงข้อไดจริงอย่างไรขอชี้แจง่อยค่ะ ขอตอบอย่างแรกก่อนนะคะว่าท่านักสินไม่ได้สั่งให้ลบดิจิตอล w อ l เล็นะคะเพราะว่าจริงๆนโยบายอะไรเราก็ต้องปรึกษากับทางพักร่วมด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอให้แยกบทบาทนิดนึงว่าเข้าใจดีค่ะว่าท่านักสินก็คงไม่สามารถลบภาพทางการเมืองออกได้เพราะท่านก็ยังเป็นคนที่หลายๆคน,นที่นี้ก็ยังเคารพนับถือนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีคนขอคำปรึกษาอะไรตามประสบการณ์ที่ท่านมีค่ะ ส่วนนโยบายของ Digital Wallet เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อนความตั้งใจการทำ d i g i t ั l Wallet นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียงเลือกตั้งโดยใช้ Digital Wallet นั้นเป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลาหนึ่งปี ที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็นเพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลงังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟังความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะเป้าหมายคือการ กระตุต้นเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยความตั้งใจนี้ยังต้องอยู่แน่นอนค่ะข้อดีของการแจกเงินสดเนี่ยมันเร็วและก็แต่ข้อเสียของการแจกเงินสดเนี่ยกลัวจะใช้ในสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เต็มที่แค่นั้นเองคำว่าดิจิทัลวอลเลตที่มีมีอยู่สามเรื่องในนั้นหนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสําคัญและต้องทําอันที่สองก็คือเรื่องของ การให้ประชาชนได้มีอการเรียนรู้ทางเทคโนโลยีเพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้าเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทาันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องต้องทำต่อไปแต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้อันที่3มก็คือว่าอนาคตดิจิ t a ลวอลเล็เมื่อวางไว้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นเป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจผ่าน Digital Wallet เนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิคที่จะต้องมีต่อไปอันที่ 3. อันที่สองกับสามเนี่อได้อันที่ 1. รอไม่ได้นะครับแต่รูปแบบอาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้แต่ต้องแต่ต้องถูกกฎหมายแล้วไม่ให้ขัดแย้งกับคนที่เห็นต่างเยอะเกินไป S <S ในกลไกเนี่ยนะครับเรายังเชื่อมั่นว่าตัวโครงการดิจิ t a l w a l l e ็มันสามารถเดินหน้าได้นะครับโดยรูปแบบอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับในบางส่วนเพื่อให้มันแน่นอนให้เกิดความมั่นใจที่สุดถึงแม้ว่าสิ่งที่เราทำมาจนถึงปัจจุบันนะครับประเด็นแรกเลยผมต้องเรียนว่าด้วยสิ่งที่คณะรัฐมนตรีถึงแม้จะเป็นชุดก่อนหน้านะครับเป็นชุดที่รักษาการอยู่เนี่ย ได้มีมติไปแล้วนะครับในขณะนี้ยังไม่มีคําสั่งอะไรเปลี่ยนแปลงน,นะครับเพราะฉะนั้นการเดินหน้าโครงการทาั้งเรื่องของการลงทะเบียนทั้งเรื่องของการเตรียมความพร้อมทุกอย่างมันก็เดินหน้าของมันอยู่นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วปลายสัปดาห์ก็มีการประชุมของคณะทํางานแต่ว่าผมเองก็ด้วยความเป็นรักษาการเราก็ให้เกียรติเราก็ยังไม่เข้านะครับแต่ก็ให้ให้ส่วนงานราชการเขาเดินหน้าในตัวของการทํางานไปนะครับเพราะฉะนั้นใดๆก็ตามเนี่ยเมื่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงตอนนี้เราก็เดินหน้านะครับ สองก็คือเมื่อมีรัฐบาลชุดใหม่แล้วมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาอย่างเป็นทางการครบถ้วนนะครับหากจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถูกใจกับประชาชนมากขึ้นและที่สําคัญก็ที่สุดก็คือประเด็นใดที่ยังทิ้งประเด็นที่อาจจะมีข้อห่วงใยทางกฎหมายนะครับเราก็ต้องพยายามปรับแก้นะครับอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เพื่อให้โครงการเดินหน้าแล้วก็ การกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วที่สุดตามกระบวนการเลยฮะกรรมวิธีการตอนรกจะเข้าวาละสองสามเมันทั้งสี่ห้าหกกลยาในในส่วนของงบประมาณเพิ่มเติมขอเจ็ดเนี่ยถ้าเกิดรัฐบาลใหม่เข้ามาใช้ปีต่อๆเลหรือาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยต้องใช้ให้พันเป็นกัายามเลยครับใช้จ่ายถ้าทนเืินกัางยาวตาอใช้จ่ายจะสามารถที่จะผูกพันแล้วไปใช้ในช่วงที่เหลือของปี ก็ถ้าเข้าสู่สสกระบวนการใช้สารอนุภาคน้าเพื่อ่มาเีงกสามารถงได้ครับตอนนี้ที่ต้นวัเห็นไม่มีกระแสข่าวว่าอาจจะแจกเงินสดหรือว่าอาไ,ไม่รอมแอล้วอะไรนี่นได้ได้มีข้อเสนอมนายจงสำนกผามา,าหรือครับแต่ถ้าทำได้นะทำไดมครับทำครับมือก็ตรวสเดียวเดิมคื่เอเสรสิ่เ ถ้ามีวัตถุประสงค์แท้จริารเพิ่อเสิีติตตามวัตถุประสงค์ของการตั้งราขก็เกิดก็มีสุดเื่อเพื่หลางได้ครับแล้วแต่รัฐบาลใม่จัดตงจาัเพื่อหาครับแต่ต้องตามตาบวัตถุประสงค์ของการตั้งรัฐบาลราชการรัฐบาลถ้าเป็นราชาวัตถุประสงค์เพื่อเสร็จิตก็ทำได้ครับถ้าถ้ามีโอกาสที่จะทำได้้ต้องมาเสนอค้อมสเพื่อรับเรื่นเอ่อตอบตอบงกามสิทธอเราเท่าทีบเราเ ก็เมือนที่ศาลเลยใช่ไหมครับแต่ว่าโดยโดยเงื่อนไขถ้าต้องกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ว่าอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่กําจ,จัดว่าจํากัดว่าไปใช้ได้เฉพาะส่วนเฉพาะที่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องมาดูกันให,หม่นะครัอ่็โครงการนี้เราไม่ได้อนุมัติทางการนะครับเพื่อจะทำสื่อได้ผมชอบตอโครงการแล้วงเงินเพื่อสำนานม,มาตั้งสำนวนรองรับมีอ,มอนเนี่ยแม่แมือบาลสุดหน่อย เขาต้องมาดูนโยบาเพื่อทำอะไรแล้วก็จต้องเป็นไตามวัตถุประสงค์การตั้งของมายและการทำ ก็สําหรับข่าวนี้นะคะยังไงเดยวก็คงจะต้องให้ทางคอรมอใหม่ได้คอนเฟิร์มผ่านการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาค่ะแต่ว่าทางออกทางนี้เนี่ยเป็นทางออกที่ที่เราได้พูดถึงกันมาสักพักนึงแล้วนะคะในกรณีที่จะต้องใช้เงินจากงบประมาณรายจ่ายประจําปีเพิ่มเติมปี2 5 6 7นะคะซึ่งไม่สามารถที่จะใช้ข้ามปีได้และต้องใช้ให้หมดภายใน30กันยายนนะคะดังนั้นเนี่ยทางออกที่จะต้องแจกให้กับกลุ่มเปราะบางก่อน แล้วก็โดยใช้งบประมาณรายจ่ายประจําปีเพิ่มเติมแล้วก็จ่ายเป็นเงินสดเนี่ยก็คือเป็นทางออกเดียวที่จะสามารถใช้งบมารายจ่ายประจําปีเพิ่มเติมของปี2567 122,000ล้านบวกกับงบกลางอีกบางส่วนได้ค่ะก็เลยเป็นเป็นเรื่องที่เราไม่แปลกใจเท่าไหร่ที่ทางรัฐบาลจะมีออปชันนี้อยู่ในมือนะคะและเรื่องนี้เราก็เราก็พอคาดเดาได้มันมันพอคาดเดาจะไม่เดียวมันเสี่ยงหรือ ก็อย่างที่เป็นมาตรงไปตรงมาค่ะถ้าเม็ดเงินที่ใส่เข้าไปในระบบเนี่ยน้อยลงนะคะผลของการกระตุ้นก็จะน้อยลงตามไปด้วยแต่ก็ต้องบอกว่าสําหรับกลุ่มเปราะบ,บางเนี่ยเขาจะมีผลในการใช้จ่ายมากกว่าคนที่มีรายได้มากอยู่แล้วนะคะก็คือได้เท่าไหร่ใช้จนหมด นะคะในขณะที่คนที่มีรายได้มากเนี่ยก็อาจจะใช้บางส่วนเก็บบางส่วนนะคะดังนั้นก็จะมีผลต่อการกระทบเศรษฐกิจตอนหนึ่งบาทเนี่ยสูงกว่าในกรณีที่จ่ายทุกคนหรือว่ารวมถึงจ่ายคนรวยด้วยค่ะก็ก็ต้องบอกว่าแต่ว่าวงเงินที่มันน้อยลงก็อาจจะทําให้ผลต่อเศรษฐกิจเนี่ยมันน้อยลงไปตามด้วยค่ะแต่ว่ายังไม่ทราบว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินสำหรับปี2 0 6 8เนี่ยจะถูกนำมาใช้กับโครงการดีเซลวอลเล็ในรูปแบบใด อย่างนี้ี่คือถ้ามันมีงนนเงินไปด้วยที่เราะต่ไม่ใช่ไม่ใช่ร,ระบบกระตุ้นแต่ตรงนี้ค่ะในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจยังยังต้องรอดูอยู่แต่ว่าอย่างอย่างอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกเห็นด้วยก็คือว่าจําเป็นที่จะต้องมีการการะตุ้นเศรษฐกิจแล้วตอนนี้นะคะถ้ายังต้องรอจนถึงไตรมาสสี่หรือรอ หลังไปไตรมาสหนึ่งในกรณีที่ไม่สามารถที่จะทําให้ระบบการชำระเงินแล้วเสร็จได้เนี่ยก็อาจจะทําให้ช้าเกินควรนะคะดังนั้นการเลือกจ่ายเป็นเงินสดก่อนเฉพาะกลุ่มปอบาก็อาจจะทําให้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นได้นะวันนี้โดยที่ไม่ต้องรอที่ผ่านมาก็ออกมายอมรับะครับว่าเงินดิจิทัลเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงไม่ต้องผิดพรบวินัยการเงินการคลังจะต้องถูกกฎหมายเพื่อไม่ให้มีปัญหาคุณสมบัตินะฮะ ก็จะทําการตรวจสอบบุคคลด้วยเช่นกันนะที่จะเป็นคณะอนตรีนะครับจะใช้เวลา2สัปดาห์นะครับประเด็นที่น่าสนใจคือเงินที่ต้องจะไปรูปแบบไหนนะครับในส่วนของกระทรวงกลังก็บอกว่ายังคงมีนโยบายเดิมนะเงินดิจิตอลเนี่ยแต่จะมีการปรับเปลี่ยนคำถามคือจะเปลี่ยนไปรูปแบบไหนและจะถูกกฎหมายหรือไม่สิ่งที่เขาจะทําเขาก็จะไปก๊อปปี้หลักคิดของอดเอกประยุทธ์จันโอชานะครับเอามาใช้ อ้างว่าเป็นกลุ่มเปราะบางจะจ่ายเงินให้กับกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางที่ว่าก็คือกลุ่มบัตรคนจน1.2แสนคนเท่านั้นนะครับที่บอกว่า40กว่าล้านคนจะได้ไม่ได้แต่ที่สำคัญก็คือว่าจ่ายไป1.2แสนล้านคนเนี่ยประชาชน64ล้านคนจะต้องจ่ายเงินให้กับคน 1.2แสนคนด้วยเช่นกันนะครับตัวเลขเขาไม่ระบุชัดเจนแต่ว่าเขาจะใช้1.2แสนล้านในการจ่ายและคราวนี้เขาจะจ่ายเป็นเงินสดนะครับเขาอ้างว่าธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าควรถ้าจะจ่ายก็ควรจะจ่ายกลุ่มเปราะบางก่อนุงอิงก,ก็จะใช้วิธีนี้ประเด็นที่น่าสนใจคือเฮ้ยมันผิดกฎหมายหรือเปล่าผิดพรบวินัยการเงินนึกการคลังหรือเปล่าผิดพรเบเงินตราหรือเปล่าผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับ ผมเรียนหุ้นส่วนนะที่ผ่านมาเนี่ยนะครับการเขียนตมูลพุทธศักราช2560เนี่ยระบุไว้ชัดเจนฮะเพราะมีต้นแบบมาจากไหนต้นแบบมาจากการแจกเงินในสมัยทักษิณชินวัตรนะปี2545เอาเงินของประเทศมาแจากและบอกว่าเป็นเงินของตนเองเป็นเงินของทักษิณก็เลยเป็นที่มาของการเขียนรัฐธรรมนูญไว้และออกกฎหมายที่ชื่อว่าพระราชบัญญัติการเงินการคลัง วินัยการเงินการกลังขึ้นมานะครับซึ่งแน่นอนพอไม่ทําเป็นเงินดิจิตอลแจกเงินสดสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรฮะสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่ผิดพรบเงินตราแต่ผิดพรบวินัยการเงินการกลังไหมผิดแน่นอนผิดรัฐมนูลไหมผิดแน่นอนเพราะรัฐมนูลเขียนไว้จะต้องเกิดสภาวะวิกฤตเท่านั้นอย่างเช่นโควิด1 9ประเด็นง่ายๆเลยหุ้นส่วนคิดว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ย เหมือนโควิด19ไหมที่บุรเดชประยุทธ์แจกที่บุรเดชประยุทธ์แจกได้ก็เพราะว่ามันโควิด19ประเทศเข้าสู่สภาวะวิกฤตชัดดาวประเทศเกิดโรคระบาดท,ทั้งประเทศดีคนเขียนจรรมนเตรียมพร้อมไว้ว่าถ้าเกิดการระบาดปุ๊บรัฐจะต้องเป็นคนจ่ายค่าว,วัคซีนและค่ารักษาประชาชนทั้งหมดไม่ใช่ให้ประชาชนต้องมาแบกรับภาระ,ะเองนะฮะคนเขียนก็มีวิเช่นหรือวิสัยทัศน์ ที่เตรียมพร้อมป้องกันปัญหาไว้ในอนาคตแต่รอบนี้เขาก็ป้องกันปัญหาไว้ในอนาคตเหมือนกันเรื่องพรบวินัยการเงินกงกังกังกเตรียมพร้อมไวสองเรื่องของท่านมูลเขาก็เตรียมพร้อมไว้นะครับแน่นอนนะเขาอยาก mart, จะแจกเขาจะเดินหน้าต่อไป <Beijing> ก็เอาให้สุดและผมเรียนย้ำหยุดที่เดิมขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักด์ จีมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ประวัติศาสตร์นั้นยืนยาวเงาพระปรางในเจ้าพระยาสะท้อนเรื่องราวล้ำค่าที่ไม่มีวันลบ ไวแน่นหนาด้วยสิ่งเคารพปูชาชาติศาสนาสถาบันรักครอบครัวดูแลใกล้ชิดเอื้อเฟื้อเจอจ,จานญาติมิตรเราฝากความรักให้กัน น้ำอุทยในคันใบน้อยลอยมาลิดอกไม้กลิ่นหอมช่นใจฉันไม่ขออะไรจากแผ่นดินนี้นอกจะขอทำดีเพื่อแผ่นดินไทย คนไทยเราคือคนไทยเรารู้สึกจีมเข้มหัวใจท,ที่ใครก็รักเมืองไทย ขาอยากจะมาหา <ใน S 1> เราเราได้อยู่อาศัยได้กินต้องทดแทนคุณแผ่นดินสำหรับทุกๆเรื่องราว<ร>ากระปรางในเจ้าพระยาสะท้อน You